Hello everyone, uh, my name is Matias Toncar, Executive Vice President for M C C U S A. We are a global workforce solution company uh, connecting international workers to American companies. We are thrilled to announce our partnership with K P B International Corporation. Thank you.
Uh-huh. Uh, this is the beginning of our um, new chapter
Yes.
for both company นะคะ M C C U S A and K P B International Corporation.
We will be joining forces to bring the best of M C C and the best of K P B to provide opportunities for all people uh, to find a great place to live and a great company to work with in the U S.
We are very excited, and this will be the chance that we can help our Thai candidate or all of our candidate who interested in going to the U S to work and become uh, part of our, our culture.
Yes,
Uh-huh.
our family too.
Yes. Uh-huh.
<laughs> ก็วันนี้นะคะทาง เค พี บี International Corporation นะคะก็มีความยินดีมากนะคะที่ได้เป็น partnership กับทาง เอ็ม ซี ซี Global Workforce นะคะและเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรามีส่วนช่วยเหลือคนไทยนะคะซึ่งต้องการที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะพวกเรามีทีมงานที่จะแนะนำผู้ที่มีประสบการณ์เป็นอย่างดีนะคะทางด้านการจัดหาแรงงานนะคะทางด้านการสมัครงานนะคะแล้วก็ทนายความต่างๆนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ต้อง ค่ะ ใจนอกเหนือจากนั้นเรายังได้เป็นเอ่อ official
ใช่ค่ะ
agent นะคะเป็น partner อย่างเป็นทางการกับ M C C U S A ซึ่งมีประสบการณ์ในการช่วยเหลือเอ่อ
ทางด้าน
ในทางด้านนี้
สามทางด้านนี้นะคะเป็นเวลานานแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีผู้สมัครมากมายเลยจากทาง เอ็ม ซี ซี นะคะเขามี product ที่หลายคนให้ความมั่นใจนะคะและเชื่อถือนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับคนที่สนใจไปทำงานต่างประเทศนะคะทั้ง อี บี สาม แล้วก็ทางด้าน เจ วัน
ค่ะ
Well, we hope we touch the lives of many people in a very positive way, and we look forward to share the results very soon of this great collaboration. Thank you for all the team.
ก็ในโอกาสนี้
ในโอกาสนี้นะคะพวกเราก็
ค่ะ
เคพีบี International นะคะขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะคะแล้วขอเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะออฟฟิศเราที่สาขา
ขอขอบคุณ ค่ะ ทางการ สามย่านมิตรทาวน์
ไทยแลนด์ นะคะ
นะคะที่นี่ไทยประเทศไทย
กรุงเทพ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ